เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา ติเชียร์ยูโร เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา ติเชียร์ยูโร เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโรแอโรซอฟแอโรซอฟ เชียร์ยูโรเชียร์ยูโรแอโรซอฟแอโรซอฟ วางทุกสิ่งวางทุกอย่างดูฟุตบอลให้สนุกลืมทุกสิ่งลืมทุกอย่างลืมโควิดที่มันจุกจากอังกฤษตุรกีเยอรมันโปรตุเกสฟินแลนด์เดนมาร์กเบลเยียมฝรั่งเศส Time to the Euro ใส่แอโรซอฟ Time to the Euro ใส่แอโรซอฟกันสเปนสวีเดนยูเครนสโลวาเกียเวลส์สวิตเซอร์แลนด์เช็กนอร์ทมาซิโดเนีย มาฟินกับนักเตะที่เราชื่นชอบ มาลุ้นกับทีมโปรดว่าเขาจะเข้าหรือตกรอบจากรัสเซียโครเอเชียออสเตรียฮังการีโปแลนด์เนเธอร์แลนด์สกอตแลนด์อิตาลี Time to the Euro ใส่แอโรซอฟ Time to the Euro ใส่แอโรซอฟกัน
เย้
นั่งขำอยู่
ท่านี้คืออะไร <laughs>
คือโอ้โห
ท่านี้คืออะไร
ยังจำได้ว่าตอนถ่ายนี่ประมาณใส่ไปประมาณ100 กว่าท่า โอ้โหกลับบอกเต็มที่เลยเบลเต็มที่เต็มที่เต็มที่เลยสงสัยเต็มที่เลย
เล่าให้ฟังหน่อย เออ เออ
โอ้โห ไปไปมามา
ซ้อมไปกี่ชั่วโมง
ซ้อมไป6 ชั่วโมงอะไปแต่9 โมงถ่ายถึงประมาณบ่าย 3ซ้อมกันก่อนมีทีมงานซ้อมด้วย ซ้อมท่าเต้น
เออ
โอ้โหเอา
จริงจัง
เขาเรียกว่าเอาแบบเอาครบเลยนี่เนี่ย
โอ้ย
นี่ทีมงานนี่ถือว่าแบบสุดยอดนะเพราะผมยังแคปไม่ได้ขนาดนี้นะ
ทีมงาน
ตัวผมยังแคปไม่ได้ขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าทีมงานเก่งเก่งมากอันนี้เอาฟิล์มดิบมาเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะผมเองเนี่ยลองแคปดูเนี่ยยังทำไม่ได้แบบกี่เฟรมขนาดนี้มันแบบมันไวมากอ่ะ
เออ ค่ะ ไม่ประเด็นไม่ประเด็นคือเขาไกด์ว่าอะไรมันเลยได้ท่านี้ออกมา
จบแล้ว เขาไม่ให้ไกด์เขาบอกให้ฟรีสไตล์
อ๋อ
เราก็ และเพลงอ่ะจังหวะที่เราเต้นอ่ะมันคือใส่แอโรซอฟกัน
อันอ้อ
ก็ใส่แอโรซอฟเราก็
สอบ
ใส่แอโรซอฟเว้ยมาใส่แอโรซอฟเว้ยแค่นั้นอ่ะ
ไม่และนี่คือโปรเจกต์ที่บอกว่าอุบไว้ก่อนใช่ไหมที่บอกว่าโปรเจกต์4 ทุ่ม แล้วก็ถ่ายทำเลย
ใช่เราพูดไม่ได้มากใช่ครับผม
อ๋อก็คือว่าท้ายที่สุดก็คือเบลเนี่ยได้ไป ร่วมแสดงใน MV ตัวใหม่ของเพลง
ครับผม
Euro Aerosoft
ครับประมาณนั้นได้ไปช่วยข่าวได้เรียกว่าไปช่วยพี่กิตละกัน
เออ <chuckles> เออเออนะคะ
กิตมิวสิกครับผมเขาสร้าง MV นี้เราก็ไปช่วยพี่ปอนะครับในการจัดการนี้ครับผม
อืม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 เออ เออเออเออก็สนุกสนานกันไปแล้วก็เขาปล่อยทุกตอนตกสรุปว่าคือเขาปล่อย ก่อนที่จะเข้ารายการยูโรป่ะ
ใช่ประมาณช่วงประมาณทุ่มกว่าเพราะว่ามันก่อนเข้ารายการฟุตบอลช่วงแรกเนี่ยมันจะมีการยิงสัญญาณเพื่อจะมาเขาเรียกวิเคราะห์ก่อนเกมอยู่แล้วซึ่งเขาก็ต้องมีโฆษณาก็คงจะเป็นช่วงนั้น
ก็คือว่าปล่อย ค่ะ
ครับผม
อืมนะคะก็กลายเป็นว่าพออุ๊ย พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บ้านต่างจังหวัดที่เขาเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นไม่รู้ว่าเบลนี่อยู่ในอินเทอร์เน็ตอ้าวเบลอยู่ในทีวีได้ยังไงเงี้ยค่ะ อย่างนั้นเลยปะ
<laughs>
เห็นในทีวีอย่างนี้เลยปะตื่นเต้นไหม
โอ้โห ผมว่าจังหวะเนี้ยมันต้องมีต้องนั่งดูจริงๆได้เห็นเพราะมันไม่ได้แบบว่าเด่นชัดเราไม่ได้แบบว่าออกมาเด่นๆอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ได้ไม่อะไร
<laughs> ก็คือว่าป้องกันท่านผู้ชมเข้าใจ
ไม่ได้เด่นแต่แบบรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมีส่วนร่วมในการในมหกรรมยูโรครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น mission หนึ่งในชีวิตที่โอเคสำเร็จลุล่วงแล้วอย่างน้อยๆเราก็ได้มีส่วนร่วม
อืม
ในการ
เออเพราะว่าเรา
ในการสังคายนามหกรรมยูโรครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักพากย์เขาก็มีไปแล้ว
เนาะเป็นสื่อด้านนี้ ค่ะ
เรื่องของคำข่าวเรื่องของนู่นนี่นั่นเราเองก็มีส่วนร่วมในการแสดงโฆษณาก็เหมือนก็ happy
สนุก
ครับผม
อืมนะเพราะว่าเราอยู่ในสายกีฬาเนาะครั้งหนึ่งเนี่ยโอ๊ยไปได้เลยไม่ว่าจะกี่โมงต่อกี่โมงก็ไปได้นะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเราดีกว่านะอ่ะ
ครับผม
นะ คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในรายการ Click on Clear เขี่ยบอลนะคะเพราะว่า เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่รู้นะคะ อยู่กับปริมนะคะ Program Director ของ The States Times แล้วก็น้องเบล
เบลขอบสนามครับผม
ค่ะ สั้นๆละกันวันนี้วันเสาร์บอกว่ามันไม่ค่อยมีข่าวอะไร เอางี้ก่อนที่จะไปเรื่องบอลท้ายที่สุดคือได้อะไรนะเขาเรียกว่าช่องในการถ่ายทอดนัดซ้อนแล้วใช่ป่ะ
ครับผมเพราะว่า วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
มันจะเตะพร้อมกัน5 ทุ่มตีหนึ่ง 5 ทุ่มตีหนึ่ง 5 ทุ่มตีหนึ่ง 5 ทุ่มตีหนึ่ง
อืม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 
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลย เขาเรียกว่าอะไรมันต้องหาช่องในการถ่ายทอดสดมากกว่าเดิมเพราะว่าไม่งั้นจะต้องทำจอเล็ก ซึ่งไม่คนดู
มันไม่น่าหนุก
ที่ใช่
เออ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 
เขาก็เลยต้องหาช่องสัญญาณเพิ่มซึ่งก็ได้ช่องใหม่มาเรียบร้อยแล้วเห็นประกาศไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะก็คือช่อง 3เนาะช่อง 3กับ PPTV
ช่อง 3 ครับผมรับหน้าที่ซึ่งช่อง3ก็มีประสบการณ์ในการผลิต
แต่ว่าคู่ไหนนัดไหน
ในการถ่ายทอดสดอยู่แล้วด้วยเมื่อก่อนก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็เคยได้ดูกันอยู่แล้วเมื่อก่อนช่อง3กับช่อง7เขาถ่าย
อืมอืม ค่ะ
ก็จะมาตอนนี้มาเป็นช่อง3
อืมอืม
PPTV True Vision
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเพราะมันเตะหลายคู่มากๆนะครับผมบอลมันมี 24 ทีมมันเตะกันถี่จัดมันก็เลยต้องหาช่องในการถ่ายทอดสดตอนนี้นะครับถ้ากับว่ามีใน
อืม
True Vision หลาย รู้สึกจะ 3ช่องมั้งนะ
ค่ะ
True Vision 3ช่อง
ใช่
แล้วก็ NBT อยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้เพิ่มเติมมาคือช่อง3แล้วก็
ค่ะ
PPTV ครับผม
อืมอืมก็ติดตามได้ทุกนัดนะคะคืออย่างที่คุณโกมลเขาบอกนะเขาสัญญาว่าเขาจะให้คนไทยได้ดูทุกนัดก็ได้ดูทุกนัดจริงๆเนี่ยก็นะคะในที่สุดก็ได้ช่องที่ดูแล้วอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของบอลเอาเมื่อคืนนี้ก่อนเนาะเป็นยังไงบ้างกับเป็นยังไงบ้างช่วยสรุปให้ฟังหน่อย
ครับ ครับผมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าจืดชืดถ้าเมื่อวานใครอดกรดูบอลนี้คือต้องบอกว่าใช้คำว่าเซ็งนะ
อืม ไม่หนุกเหรอ
นี่เรียกว่าจืดมากจืดทุกคู่เลยตั้งแต่คู่แรกเลย
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
สวีเดนกับสโลวาเกียนะครับผมเมื่อวานนี้ก็สวีเดนชนะไป1-0ได้ประตูจากลูกจุดโทษนะครับผม
เออ อืม ค่ะ
เกือบจะ 0-0 อยู่แล้วนะฮะ
อืมอืม
สวีเดนชนะไป1-0ครับผม
อืมค่ะคู่ที่สอง
ซึ่งตอนนี้เท่ากับ คู่ที่2นะครับผมก็เป็นโครเอเชียเจอกับเช็ค คู่นี้เช็คขึ้นนำก่อนนะครับผมแต่ขึ้นหลังมาแป๊บเดียวนะครับโครเอเชียก็ตีเสมอมาเป็น1-1จบกันไปแบบจืดๆอีกหนึ่งคู่เสมอกันไป
อืม จริงเหรอ ไอ้จืดนี่ทำไมมันถึงจืดเพราะว่าเขายังไงเขาเหนื่อยเหรอหรือยังไงเขาไม่รอซัด
รูปเกมอาจจะไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้หวือหวาเหมือนแล้วก็ด้วยความที่ชาติด้วยตัวผู้ลงตัวผู้เล่นไม่ได้แบบ
นัดที่สาม
big name เหมือนวันที่ฝรั่งเศสหรือฮอลแลนด์หรือเบลเยียมลงสนามแต่ค่ำคืนนี้จะอีกแบบหนึ่ง
อืม
เมื่อคืนนี้อาจจะเป็นคืนเงียบคือเมื่อคืนเนี่ยคนไปคาดหวังคู่อังกฤษกับสกอตแลนด์คู่ดึกไง
ค่ะ
ตีสองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอังกฤษน่าจะ โชว์ผลงานในการยิงประตูหน่อยเว้ยอย่างน้อยๆประตูหนึ่ง2ประตูแฮร์รี่เคนเองที่แมตช์แรกเงียบเนี่ยวันนี้น่าจะได้มีโอกาสในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่จะยิงประตูได้แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อวานอังกฤษกับสกอตแลนด์เองก็ 0-0 อีก
อืมจริงเหรออ้าว
ตกแบบยิงกันไม่เข้าไม่มีประตูไม่มีสกอร์แล้วก็
เออแปลก
อังกฤษเอง เหมือนเล่นไม่เต็มที่มีความรู้สึกหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยอังกฤษนี่เล่นเหมือนไม่อยากจบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเลยเพราะว่าที่หนึ่งของกลุ่มเนี่ยต้องไปเจือกับรอง
แผ่ว อ ม
แชมป์ของกลุ่ม F นะครับซึ่งมันประกอบไปด้วยโหดๆทั้งนั้นเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฮังการีฝรั่งเศสโปรตุเกสเยอรมันใครเข้าอันดับหนึ่งก็โหดหมดอังกฤษอาจจะแบบเขินๆกลัวเลยปล่อยเสมอหรือเปล่าอันนี้คือคนวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็เมื่อวานนี้ก็เลยเท่ากับบอล3คู่มีประตูเพียงแค่3ประตูเท่านั้นทั้ง3แมตช์
ไม่เพราะว่า เออ ใช่ อืม ค่ะ
ครับผมรวมกัน3ประตูเท่านั้นเองก็เรียกว่าเป็นค่ำคืนที่จืดชืดอีกคืนหนึ่งเลย
อืมดู อืม อื
ครับผม
มๆๆนะคะว่าเห็นโดบอกว่าโอ๊ย
เมื่อวานนี้
อังกฤษสกอตแลนด์ก็น่าจะสนุกอยู่แต่ท้ายที่สุดก็อะไรก็ไม่รู้เนาะอะ
โอ้โหกลับกลายเป็นว่าเมื่อวานผิดคาดมากผิดคาดกับแฟนๆที่เขาเรียกว่าอดตาหลับขับตานอนรอดูตั้ง 2:00 ยังดีนี่คืนวันศุกร์นะถ้าวันนี้เป็นวันทำงานเนี่ยผมว่าแฟนๆสาปส่งมากกว่านี้
ค่ะ <laughs> สาปส่งต้องใช้คำนั้นเลยนะอะแล้วคืนนี้เห็นบอกว่าคืนนี้น่าจะเป็นคืนที่สนุกแล้วก็น่าสนใจยังไงบ้าง
ครับผม ครับ สนุกหน่อยคืนนี้ต้องบอกว่าทีมใหญ่ลงเตะหลายทีมรวมไปถึงบิ๊กแมตช์โปรตุเกสเยอรมันช่วงเวลา 5 ทุ่มถือว่าเป็นเวลา prime time อย่างยิ่ง
อืม โอ้โฮ
ครับผม
อุ๊ยโปรตุเกสเยอรมันมันแน่นอน
โรนัลโดวันนี้จะต้องมาเจอกับแชมป์โลกในปี
จะได้เห็นพี่โด
2014 ซึ่งวันนี้เยอรมันเองก็เขาเรียกว่าหลังพิงฝาสถานการณ์แบบภาษาไทยนะฮะแมตช์แรกแพ้ฝรั่งเศสมาถ้าแมตช์นี้แพ้อีกโอกาสตกรอบจะสูงปรี๊ดเลย
ค่ะ
สูงปรี๊ดจริงๆซึ่งวันนี้สถานการณ์ของเยอรมันต้องชนะโปรตุเกสแทบจะสถานเดียวสนุกแหละเตะที่มิวนิกเตะที่บ้านเยอรมันนะวันนี้
อืม โอ้โฮ
เตะที่บ้านเยอรมัน
ค่ะ ค่ะ นะเพราะฉะนั้นน่าจะหนักน่าจะมัน
เตะที่บ้านเยอรมันก็ต้องดูกันว่าวันนี้พี่โดแมตช์แรกซัดไป2ประตูเดี๋ยววันนี้มีสถานการณ์อีกอย่างที่น่าติดตามหนึ่งน่าติดตามคือก่อนแถลงข่าวโรนัลโดจะไปเลื่อนน้ำอัดลมอีกหรือเปล่าหลังจากที่ยูฟ่าเขาประกาศออกมาแล้วว่าอย่า
ค่ะ ช่วงกี่โมงก็คือก่อนเตะถ้าสมมุติไปในประเทศไทยเนี่ยสมมุติว่าเตะ5 ทุ่มก็คือช่วงประมาณแบบ4 ทุ่ม 45ช่วงนั้นไหมที่ใช่สิมันก็ต้องเป็นช่วง3 ทุ่ม2ทุ่ม
อาจจะเป็นช่วงเย็นๆก็ได้
เย็นๆเย็นๆ
อาจจะ
ช่วงแถลงข่าว
สมมุติเขาเตะกันเย็นๆนี่เขาอาจจะแถลงข่าวแต่เช้าก็ได้ครับ
อ๋อ
มันอยู่ที่ว่าเวลายูฟ่าเขาแถลงข่าวกี่โมงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าติดตามก็คือวันนี้โรนัลโดเนี่ย จะทำอย่างนี้อีกหรือเปล่าเพราะว่ายูฟ่าเขาประกาศออกมาแล้วอย่างที่บอก ดังนั้นถ้าทำอีกโอ้โหเอาละฮะสนุกแล้วต้องดูแล้วดราม่าระหว่างเครื่องดื่มอัดลมเครื่องดื่มอัดลมระดับโลกกับนักฟุตบอลระดับโลก
อืมๆ อืม โลก
มาชนกันเนี่ยอ่ะมันจะยังไงมันจะยังไง
<chuckles> เออจะยังไงน่าติดตามมากๆเลยนะแล้ว 5ทุ่มด้วยไม่ดึกจนเกินไปก็คิดว่าแบบแล้ววันเสาร์ด้วยโอ๊ยวันเสาร์ด้วยโอ้ชวนเพื่อนมาดูบ้าน
ครับผม ไม่ดึกจนเกินไป และสถานการณ์บีบคั้นให้เยอรมันต้องเอา แล้วโปรตุเกสก็ด้วยศักดิ์ศรียังไงก็ต้องมาวันนี้ผมเลยเชื่อว่าเมื่อวานใครผิดหวังกับยูโร
ค่ะ
2020 วันนี้
อืม
เขาเรียกว่าเป็นคืนชดเชย
ค่ะ
บุกกันมันใส่กันยับแน่นอนทุกคู่ทุกสนามเริ่มตั้งแต่คู่แรกเลยละกันฮังการี
อา
2 ทุ่มเลย
เออ
ไปกันที่ฮังการีก่อนปุสกัสอารีนาฮังการีเจอฝรั่งเศส
ค่ะ
แมตช์แรกชนะมาเก็บ3แต้มตุนไว้ในใจอุ่นสบายแล้วแต่ตอนนี้คิดว่าวันนี้น่าจะไม่ยาก
อ
ฮังการีอาจจะมีเกมรับที่หนาแน่นแน่นหนาเราดูได้จากโปรตุเกสที่ยันได้กว่า80นาทีหลังจากเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบสิงแตกอะ
ื ม
เจแตก คือจะหมดเจอยู่แล้วเจแตกก่อน แบบโอ้โหคืออีกนิดเดียวเองแมตช์ที่แล้วโปรตุเกสเกือบเสมออยู่แล้ว
<chuckles> เออ เออ
ดันไปนั่นแหละฮะ โรนัลโด ราฟาเอลเกเรโรยิงประตูแรกได้ปุ๊บ กลับกลายไปว่าเหมือนแบบว่าเรียบร้อยเลยปล่อยเลยกูปล่อยจอยปล่อยพวงมาลัยเลยช่างแม่งเลยประมาณนั้น
อือฮึ อืมๆๆอืมค่ะ
ครับผมซึ่งวันนี้ก็คาดว่าฝรั่งเศสน่าจะนะครับผม
ชนะ
แน่นอนละหนึ่งด้วยตัวผู้เล่นแล้วอิโกยอริสเบนจาแมงปาวาราฟาเอลวารานคิมเบมเบ้ลูก้าไอนองเดสอาราบิโอกองเต้ป็อกบาคริสมันเบนเซม่า
โอ้
เอ็มบัปเป้แต่ละคนเนี่ยพูดชื่อไปแล้วด้วยแผน 4-3-1-2 และความสามารถของดีเจเดชอง เชื่อว่าวันนี้น่าจะเก็บ3แต้มเข้ารอบแบบแบเบอร์ไปเป็นทีมที่4 แน่นอนของทัวร์นาเมนต์นี้ครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีอิตาลี
อา เออ
เบลเยียมฮอลแลนด์ไปแล้วเชื่อว่าวันนี้ น่าจะเป็นฝรั่งเศสเข้าตามไปครับผม
ฝรั่งเศส อืมๆฟันสกอร์หน่อยเร็ว
พันสกอร์ผมว่าอย่างน้อยๆ2ประตูต้องมีครับ
เหรอ
มั่นใจ 2-0 อย่างน้อยๆวันนี้เอ็มบัปเป้น่าจะ1เม็ด
นะ
เพราะคุณได้เห็นแล้วแมตช์แรกนั่นคือการเจอกับเยอรมันโอเคเราได้เห็นมัตคุมเมลช้าลง
ต้องตัดเลย
เราได้เห็นความเอื่อยอาดของแผงรับของเยอรมันและดูความเร็วของเอ็มบัปเป้แม่งเร็วจูดเร็วจี๊ดเร็วจ้าดขนาดนั้นแล้วจะมาเจอกับฮังการีที่เรียกได้ว่าประสบการณ์ยังไม่น่าจะรับมือกับเอ็มบัปเป้ไม่ไหวดูจากชื่อแผงหลังเนี่ยบอส
ค่ะ
เอนเดบอสกาวิลลี่ออบันอาติล่าซาไลเกอร์โกลอฟเรนซิกเนี่ย
อือฮึ
น่าจะไม่ไหวอย่างนี้ถ้ามันจะมาเจอกับคริสมันจะมาเจอกับเบนเซม่าจะมาเจอกับเอ็มบัปเป้ผมว่าน่าจะขาดครับผม
อืมอืมนะคะขาดนะไม่ต่ำกว่า2ประตูนะฝรั่งเศสคิดว่าน่าจะได้ไปแล้วก็แบบตบเท้าเข้ารอบต่อไปเลยอะทีนี้แล้วคู่มาล่ะคู่โปรตุเกสเยอรมันเนี่ยคู่เนี้ยน้องเบลคิดว่ายังไง
แน่ๆ โปรตุเกสเองวันนี้ก็เขาเรียกว่าสภาพทีมเต็มส่งลุยปาติซิโอเซเมโดรูเบนดิอาร์ตโซโซฟอนเต้ราฟาเอลเกเรโรบรูโน่เฟร์นันเดสดานิโลไปเรล่าชาวมูติโญ่เบเนโดซินวาคริสเตียโนโรนัลโดและดิเอโกโชตาอันนี้คือสภาพทีมที่คิดว่าคาดการจะลงสนามนะครับผมซึ่งแน่นอนแหละโรนัลโด
ค่ะ อืม
ซิวาโชตาแต่ละคนล้วนเป็นนักเตะที่อยู่ในทีมตัวเองแล้วคาดหวังได้ทุกคนอยู่แล้วและยิ่งมาเล่นรวมกันก็ได้เห็นกันแล้วว่าแม้จะเครื่องร้อนช้ากว่าแมตช์แรกในกว่าจะมาที่80กว่าแต่แน่นอนล่ะฮะ
ค่ะ
ด้วยประสบการณ์ของทุกคนที่ได้เล่นร่วมกันมาแล้วในแมตช์แรก แล้วก็ใช่ผมเชื่อว่าแมตช์นี้โปรตุเกสเนี่ยน่าจะยันได้
ใช่ไหม
ผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไม่แพ้
เหรอ
แต่ก็ไม่ชนะเขาเหมือนกัน อาจจะสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะ
อืมเพราะว่าเขาก็ต้องมาเต็ม
ถูกมาเต็มเยอรมันเองก็ต้องมาเต็มแต่เยอรมันมันขาดตรงที่ว่าหนึ่ง
อืม
วันนี้ไม่รู้ว่าโทมัสมุลเลอร์ ทีเด็ดแนวรุกจะสามารถทำผลงานได้ดีเหมือนตอนที่ช่วงยุค 2010 หรือเปล่า
ค่ะ
ครับผมผ่านมาแล้ว10 กว่าปีวันนี้โทมัสมุลเลอร์ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าในวัยแบบนี้ นะครับผมเขาจะพาเยอรมันสถานการณ์แบบนี้เขาจะพาเยอรมันผ่านไปได้หรือไม่แต่ตัวผมเนี่ยคิดว่าเยอรมันน่าจะเสมอ
อืม
กับโปรตุเกสในวันนี้อย่างมากอาจจะ 2อาจจะแบบยิงกันมันจาก
จริงเหรอ ก็คือคิดว่าเขา อืม
2-2 เลยครับผม
โอ้โหนะคะต้องติดตามกันดูเพราะว่า
แต่มีประตูแน่นอนมีสกอร์แน่นอนไม่คิดว่าจะไม่มีสกอร์ฮะเพราะว่าแต่ละ
อืม
ดูจากรายชื่อผู้เล่นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าบุกกันจริงๆใส่กันจริงๆเปิดกันจริงๆตลอด90นาทีแบบไม่มีกั๊กนะ ประตูต้องมาแน่ๆครับผม
อืมอืม อืมค่ะแล้วคู่สุดท้ายสเปนโปแลนด์
ตี 2นะน้องสาวคู่ดึกของวันนี้นะครับผมไม่เรียกว่าจบบิ๊กแมตช์แล้วถ้าใครยังไม่หลับนะ
เออ
รอดูได้เลยเรียกว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่เงียบในแมตช์แรกนะฮะจะมาทำผลงานดีๆในแมตช์นี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกัน วันนี้สเปนนะครับผมมาในแผน 4-3-3 อูไนซีมงยอเรนเต้ลาป๊อก ปาอูตอเรสเปาตอเรสนะครับผมก็ดีอัลบ้าเตียโกอาคันทาร่าโรดรีโกเก้ฟารานตอเรสเคราดโมริโนและก็ดานิโอโม ดูจากแผงผู้เล่นเนี่ยโอ้โหสเปนอ่อนลงไปเยอะมากหลายคนอาจจะจำภาพในยุค
อืม
2010 ตอนที่เป็นแชมป์โลกมานะครับแต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราไม่เห็นรายชื่อเหล่านั้นแล้วมันผ่านไปแล้วนะฮะเขาเรียกว่ายุคยิ่งใหญ่ของสเปนเนี่ยได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องดูว่าผู้เล่นในยุคใหม่นี้แต่ละคนเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแบบรุ่นพี่หรือเปล่าซึ่งวันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันหลังจากแมตช์แรก
อืมอืม ค่ะ อืมอืม
ยิงสวีเดนไม่ได้เสมอมา
แพ้ไป อืม เอาเสมอเสมอไป
ยิงสวีเดนเสมอมานะครับผมซึ่งวันนี้ต้องมาเจอกับโปแลนด์ที่ แมตช์แรกเขาแพ้มานะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้วันนี้ต้องสร้างผลงานที่ดีและหลังจากแมตช์แรกนะครับผมยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ออกนะฮะก็ต้องรอดูกันว่าวันนี้เนี่ย
อืม
พี่เลวานของเราเนี่ยประจันหน้ากับทีมชาติใหญ่ๆอย่างสเปนเนี่ยจะอย่างไรแต่ในมุมผมเนี่ยพี่เลวานคนเดียวมันไม่ไหวเลวานไม่ใช่ซูเปอร์แมน
ค่ะ
ถ้าเจอกับ
อืม
เขาเรียกว่า ทีมแข็งๆอย่างสเปนเจออย่างอัลบ้าคันทาร่าโรดรีโกเก้เรียกได้ว่าแต่ละคนก็เคยเล่นในระดับที่ว่าลีกสูงๆในระดับทีมที่ชั้นนำ เทียบกับโปแลนด์เนี่ยถ้าดูเจาะไปเนี่ยก็จะมีเชสนี่ที่อยู่ยูเวนตุสนะครับผม
อืม
มีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่อยู่บาเยิร์นมิวนิก
ค่ะ
นอกนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นใครที่อยู่ในทีมที่อยู่ในระดับสูงๆเลยนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าผมคิดว่าน่าจะ
อื ม
น่าจะเป็นสเปนที่เอาชนะ
เหรอ
โปแลนด์ไปได้แล้วก็จะส่งโปแลนด์ไป กุมขมับรับความเครียดอย่างเต็มที่ในแมตช์ที่3ครับน่าจะเป็นสเปนชนะ 1-0ครับผม
อืมค่ะ ค่ะ คือพอเราเห็นแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเวลาแมตช์ของทีมชาติเนี่ยคือมันก็ต้องดูเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบผู้เล่นบางคนก็อาจจะไปอยู่ในลีก ใหญ่ๆก็จริงแต่พอมาประกอบร่างเป็นทีมชาติมันก็ไม่ได้หมายความว่า คือถ้าทีมชาติมันมีตัวใหญ่ๆเยอะด้วยอะอย่างเงี้ย
ถูก
นะมันก็โอเคไงอย่างโปรตุเกสหรือ
ครับ ก็เหมือนทีมชาติเราอย่างนี้ในมุมผมก็ยังเรามีพี่เมสซี่เจ
อย่างอะไร ใช่ไหม
พี่เจชนาทิพย์เนี่ยอยู่ใช่คนเดียวที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมีพี่ตองอย่างเงี้ย
โอ้คนเดียว ทิป คนเดียว อืม
มีที่ไปอยู่แต่มัน
ยังต้องมีหลายคนน่ะ
ถูกเราต้องมีจำนวนมากอย่างสเปนเนี่ยดิจำนวนมากเลยโกเขาก็ใช้ได้กองหลังนี่อยู่ระดับแชมป์มาแมนซิตี้อย่างนี้ลาป็อกเตียโกอาคันทาร่าอย่างนี้
ค่ะ
โรดรีอย่างนี้อยู่ทีมแชมป์ทั้งนั้นเฟอร์รานตอเรสก็อยู่แมนซิตี้แต่ละคนคือเขาดีกรีระดับ
อืม
world class ดังนั้นเนี่ย
อืม
ทีมชาติมันจะแตกต่างกับสโมสรนะนี่วันนี้แต่ไม่แน่ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อาจจะใช้ปาฏิหาริย์ตรงความเขาเรียกว่าอะไร โดดเด่นของตัวเองพี่ ในการสร้างผลงานที่
อืม
ผิดคาดในวันนี้ก็ได้ไม่แน่เหมือนกันครับผม
ค่ะต้องบอกว่าต้องติดตามกันโดยเฉพาะบิ๊กแมตช์นะคู่อะไรนะเยอรมันกับอะไรนะกับโปรตุเกสนะ5 ทุ่มด้วยยังไม่ดึกจนเกินไปนะคะคุณผู้ชมต้องบอกคุณผู้ชมว่าดิฉันต้องขออภัยนี่คือแบบ
ครับ
งานเยอะไงมาไลฟ์ในรถแต่ถ้าได้หมด
<laughs>
ออนไลน์ <chuckles> ออนไลน์นี่ได้หมดจริงๆได้หมดถ้าสดชื่นขอบพระคุณน้องเบลมากๆจริงๆเลยนะคะวันนี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยพอได้ฟังเรื่องราวสนุกๆนะแล้วก็เล่าเรื่องบอลก่อนเกมฟุตบอลยูโร 2020 นะคะรวมถึงอย่าลืมติดตามนะ
ครับ
MV น้องเบลเพิ่งเคยแสดงครั้งแรกในชีวิตก็คือเท่มากๆ
ครับผม
<laughs> โอเคลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโรแอโรซอฟแอโรซอฟ เชียร์ยูโรเชียร์ยูโรแอโรซอฟแอโรซอฟ วางทุกสิ่งวางทุกอย่างดูฟุตบอลให้สนุกลืมทุกสิ่งลืมทุกอย่างลืมโควิดที่มันจุกจากอังกฤษตุรกีเยอรมันโปรตุเกสฟินแลนด์เดนมาร์กเบลเยียมฝรั่งเศส Time to the Euro ใส่แอโรซอฟ Time to the Euro ใส่แอโรซอฟกันสเปนสวีเดนยูเครนสโลวาเกียเวลสวิตเซอร์แลนด์เช็กและมาซิโดเนียมาฟินกับนักเตะที่เราชื่นชอบมาลุ้นกับทีมโปรดว่าเขาจะเข้าหรือตกรอบจากรัสเซียโครเอเชียออสเตรียฮังการีโปแลนด์เนเธอร์แลนด์สกอตแลนด์อิตาลี Time to the Euro ใส่แอโรซอฟ Time to the Euro ใส่แอโรซอฟกัน
เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชา ติ เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน ผ่านวิกฤตโควิดที่มองมนให้คนไทยทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านดูฟุตบอลยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้ แอโรซอฟรองเท้าแตะใส่นุ่มสบายขอเป็นกำลังใจ ให้คนไทยทั้งชาติ เชียร์ยูโร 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 แอโรซอฟ